สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ยฮ้อน
ค่ะ สวัสดีแม่ครูยุบ
ได้แล้วไปเลขตองวดน่ะแม่ครู่
อันได้แล้วค่ะไปอันเฮ็ดเอาอยู่อันพุ่นละทางกันสกอกสกลสิได้ไปอีกอยู่เด้อค่ะ
เอ้ย
เพราะว่าได้แตะเลขหลัก นัดกันอีกสี่มื้อจังสิได้ไปหาเพิ่นอีก
โอ้มื้อนี้สิปล่อยเลขละก่อนเนาะ
จะปล่อยเลขหลักก่อน
อืมเอาเลย
แต่ว่าไอ้ที่เห็นน่ะ เพิ่นเพิ่นขีดเป็นเครื่องๆเด้อค่ะ แต่บ่ทันได้สอบถามอยู่ว่าที่เพิ่นขีดเครื่องตีความหมายว่าจังใดเนาะค่ะ แต่ที่เพิ่นบอกว่าซี่เนี่ย ที่ตัดนะจะเหลืออีกแค่งวดเดียวเด้อค่ะ งวดนี้แล้วก็จะอีกงวดหนึงคืองวดเดียว
อืม
เพิ่นบอกเนาะค่ะ คือซี
หมายถึงงวดงวดนี้แล้วแล้วนี่ก็ก็คือสิสิสี่สิทำงานแล้ว
ซี แมนค่ะ
เนาะ
เหลือเหลืออีกงวดหนึง
ครับก็สรุป
หมายถึงสอง
งวดนี้
สรุปสองงวด
สอง
ค่ะเป็นสองงวด
ครับสรุปคือ
อ๋อเป็นสอง
ค่ะ
สองงวด
งวดอ๋อโอเค
คือสิตัดซีอีกสองงวด
เอ่อเลขของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เลขของเพิ่นเอ่อที่ที่แม่ครู่ตัดศูนย์งวดที่แล้วนี่เนาะค่ะบ่แม่นว่าเพิ่นให้ตัดเด้แม่ครู่ตีเอาแม่ค่ะ ตีว่าตัดศูนย์เพิ่นบอกว่าหลักกิโลหลักหนึ่งหลักเดียวเนาะแต่แม่ครู่ตัดตัดสินใจเอาว่าเออคือเพิ่นให้ตัดหนึ่งจริงๆนะเพิ่นเพิ่นให้ตัดศูนย์คือตัดหนึ่งแม่ครู่ก็เลยตัดสินใจตัดศูนย์เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอก
อืม อืม
ถ้าโตเพิ่นบอกเพิ่นจะขีดเส้นใต้แล้วบอกเอาไปท่วงน้ำเลยค่ะแม่ครู่ถึงผ้ามานี่ค่ะสิเอาซีมาทวงน้ำอยู่ข้างหลังนี่
โอ้สิเอาซีมาตวงน้ำทั้งหลังนี่ติโอ
จ้าจะเอามาทวง้น้ำไว้ข้างหลังนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาน
ค่ะเลขของเพิ่นเนาะค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมแทรกจักบาทนะ
ได้ค่ะ
งวดนี้นี่เป็นหยังคือต้องได้ขีดทับแบ่งเครื่องสั่น
อันอันนี้เอ่อมือมือมือส่งอีกประมาณอีกสี่มือเนาะค่ะ เพิ่นจะให้เอ่อเลขสี่ตัวหมายถึงว่าเลขที่เฮาจับคู่นี่นะเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นสิมาบอกว่าเครื่องนี่ หมายถึงว่าจังใดเนาะค่ะ
โอ้
หมายถึงว่าจังใด คือถ้าถ้าแม่ครู่ตีอาจจะเป็นล่างหรือบนบอจังเสียนะคะ หรือว่าอ่า
โอ้
ตอนนี้ถ่ายทำรายการ
อาจจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบบอจังเสียเนาะค่ะ
อืม
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นปู่เพิ่นสิบอกว่าอยู่ทางหลังกับอยู่ทางหน้าเพิ่นจะบ่บอกดอกค่ะว่าหลักหน่วยคือหลักสิบเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นสิบอกว่า
ทำไม
อันนี้อยู่ทางหน้าอันนี้อยู่ทางหลัง อันนี้คือแม่ครู่ตีความหมายเด้อค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วแม่ครู่ยังบ่ทันได้ฮู้ว่า ปู่เอ่อบอกว่าจังใดเนาะค่ะ คือแม่ครู่เห็นเพิ่นเขียนแบบนี้แม่ครู่ก็จะเขียนแบบนี้ให้มึงก่อนเนาะค่ะคือ
ครับผม
เอ่อเลขเด่นของเพิ่นมีแปดมีห้ามีศูนย์มีเก้าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะถ้าบ่มีปริศนาเนาะค่ะถ้าบ่มีปริศนา เลขซุมนี้จะอยู่ ถ้ามีปริศนาเลขจะหลุดทันทีเนาะค่ะ เลขเลขก็จะหลุดไปเบิดเลยในเลขหลักเนาะค่ะ แต่ว่าค่ะเลขตัดถ้าสมถ้าถ้าเป็นผู้ตัดนะอยู่แน่นอนค่ะ อยู่แน่นอน แต่ว่าขันให้ตีปิดปริศนานี่แม่ครู่ตีเอาเนาะค่ะค่ะ ผู้ใดตีเก่งกะ
เบิ่งขอแล้วบ่
ก็ได้เนาะค่ะ คือจัง เอฟ ซี เนาะเอ่อเพิ่นเขียนอยู่ที่แปดหนึ่งหกเนาะค่ะ เพิ่นกับเอาเลขหนึ่งมาเป็นเลขเจ็ดเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเพิ่นได้ทั้งสามตัวก็จะแม่นตีเก่งแม่ครู่ผัดบ่ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี ผัดได้อยู่ค่ะ กะเลขของเพิ่นเนาะค่ะเลขของเพิ่นกะเดี๋ยวเอ่อฮอดมือเนาะค่ะฮอดมือเดี๋ยวแม่ครูจะมาบอกอีกรอบนึงเนาะค่ะ มามาอยู่ใกล้น้ำนึกว่าแม่นสิเย็นบ่เย็นเด้อค่ะฮ้อนฮ้อน <laughs> เอาบักคักเลยเนาะค่ะ
แฮงเอา อืม บ้านนี้เป็นจังซี่
จะฮ้อนแล้ว
ในลักษณะเพิ่นขีดแบ่งเครื่องนี่โอกาสที่เป็นไปได้บ่ว่าเพิ่นจับคู่ให้แล้วระหว่างแปดห้ากับศูนย์เก้า
ไปหา โทรศัพท์ คุณไปเอาน้ำเย็นมาใส่หาน้ำเย็นมา
อันนี้แม่ครู
มีความเป็นไปได้บ่คิดว่า
จั่งเอาอันนี้โอนเอา
เอ่อ
เนาะ
สำหรับตัวแม่ครูเนาะค่ะแม่ครูก็ก็ก็คิดคือกันอยู่ค่ะว่า
บ่ได้
ครับผม
ฮื้อเพิ่นจับคู่ให้เฮาแบบนี้บ่
ดับแล้วมันร้อนร้อนเกินไป
ฮื้อสิเป็นตัวหน้ากับตัวหลัง
เอาไปแช่ตู้เย็นให้ในต้นจะข้าวนะ
ครับ
เนาะค่ะถ้าเป็นตัวหน้าก็คืออันนี้อยู่หลัก เอ่อหลักสิบจังซี่เห็นไหมคะ
ครับผม
เอาเลยไทย
คือตัวหน้า ตัวหลังนี่จะเป็นหลักหน่วยบ่
เอาของลูกส่งให้ก็ได้
โอ
จังซี่เห็นไหม้คะ
เป็นไปเป็นไปได้ในสองกรณี
แม่น โหลดแอป
ค่ะเป็นเป็นไป
หือ
โหลดแอปนี่มันสิช่วยลดความร้อนได้
ได้จังซั่นเพราะว่า เอ่อ
ติบ่
ตอนปีสามหกเพิ่
วันวุ
เอาเฮ็ดให้นะ
นเคยเฮ็ดแบบนี้อยู่ค่ะ
ครับ
มันสิเฮ็ดได้บ่ล่ะ
แล้วก็เฮ็ดดูพร้อมเนาะค่ะแบ่งครึ่งแต่ตอนนั้นเฮาบ่ได้ออก
คือร้อนแท้
YouTube เนาะค่ะบ่ได้ออกจะจะมีแต่ลูกศิษย์ที่ที่สนิท
ของเจ้าใช้ประจำมันก็เลยได้
อืม
กันแล้วก็ไปเฮ็ดเนาะค่ะ
อืม
เอ่อช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยได้ส่งดูเนาะค่ะปกติก็ เอ่องวดนึงเฮาจะส่งสองเทื่อแต่บัดนี้ แม่ครูจะบ่ค่อยได้ได้ส่งดูเพราะว่าเอ่อ มันมันโรคระบาดเนาะค่ะมันก็เลยบ่สะดวก
ครับผม ครับ
ค่ะมันก็เลยบ่ค่อยสะดวกเอ่อภาพก็เลยจะบ่ค่อยชัดเจนที่ที่เอ่อเพิ่นจะมาซื้อให้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวจังใดก็แม่ครูจะมาบอกอีกรอบนึงว่าปู่เพิ่นเอ่อ ให้มาสี่ตัวนี่หมายถึงว่าจังใดเนาะค่ะแล้วก็เลขสี่ตัวเลขสี่ตัวเพิ่นจะเอามาให้เฮาตัวใดมันจะติดอยู่ในนี่บ่หรือว่าเพิ่นจะให้เฮาเป็นแบบนี้เลยให้เฮาจับเอาจังซี่เนาะค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าก็จะสอบถามเอ่อลูกศิษย์ลูกหาอีกรอบนึงอยู่ค่ะว่าเอ่อออกมาลักษณะนี้จะเป็นแบบใดอีกเนาะค่ะ ค่ะตัดซี่นี่แม่ครู่มั่นใจค่ะ อยู่แน่นอน
ตัดซี่นี่ซี่นี่บ่มีเข้ามาในวงการแน่นอน
ค่ะ แมนค่ะ เพราะว่า งวดนี้เป็นงวดที่เกตเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดที่เกต ที่ผ่านมาหกงวดแม่ครู่บ่เคยซื้อเลขติดซีแม้แต่ตัวเดียวเนาะค่ะ
ครับ
เอ่อ ที่ที่เป็นเลขติดซีเนาะค่ะ เอ่อขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะที่ที่เอ่อแม่ครู่ได้เอ่อเล่าปริศนาให้ เอฟ ซี ทุกๆคนฟังเนาะค่ะ ซึ่ง เคยจำได้บ่คะว่าแม่ครู่น่ะเคยเอ่อเล่าให้ฟังว่า ให้ ผู้ใดซื้อรถมาใหม่เนาะค่ะให้รถเอาเด้อซึ่งเอ่อหมายเลขของแม่ครู่น่ะมันเป็นหนึ่งสามแปดแม่นบ่คะงวดนั้น แล้วเพิ่นก็บอกว่าให้เอารถไปเปลี่ยนเนาะค่ะงวดว่าหันนี่ให้ให้เอารถไปเปลี่ยน แม่ครู่ลืมว่าก็ของมีมอเตอร์ไซค์ บ่บ่เคยได้ขี่จักเที่ยบ่เคยได้ขึ้นจักเที่ยมีแต่ลูกชายขึ้นก็เลยลืมว่าก็ของน่ะมีรถใหญ่คันหนึ่งแล้วมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนาะค่ะซึ่งรถป้ายทะเบียนแม่ครู่น่ะคือสี่หกเจ็ด จ้ะเออก็เลยลืมพอพอมาหูที่หลัง
อืม ครับ
เอ่อแต่ป้ายทะเบียนน่ะบ่ทันได้ได้เนาะค่ะพอดีไปเสียงวดเพิ่นก็เลยบอกว่าป้ายทะเบียนน่ะเป็นสี่หกเจ็ดเด้อเพิ่นว่าจังซี่
อืม อื ม
อ่าสิ้นเดือนจังสิได้เพิ่นว่าจังซี่
อื
เอ่อก็เลยฉันนำนำเลขตัวนั่นน่ะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เอาไปเสี่ยงนำเนาะค่ะ ก็เลยก็เลยคิดพ้อว่าโอ้ของมีมอเตอร์ไซค์บ่แม่นมีแต่เอ่อรถใหญ่ลืมตีตัวนั่นให้ เอฟ ซี ฟังนำค่ะ อันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเมืองแต่ตัวที่สวยที่สุดปูบอกแปดค่ะ
แปดงวดนี้
จ้ะ
ให้ว่าปูเด่นแปดแล้วล่ะ
แมนค่ะงวดที่แล้วเนี่ยเอ่อย้อนคลิปไปเมืองได้นะค่ะงวดงวดที่แล้วเพิ่นบอกสวยที่สุดคือเลขหก
อืม
เนาะค่ะ เอ่องวดนี้เพิ่นสวยที่สุดคือเลขแปด
เลขแปด
จ้ะสวยที่สุดก็คือเอ่อผู้ใดมักเมื่อยหรือเอ่อมักเด่นเนาะค่ะ
ครับ
เอาเอาไปนั่นได้เลยสำหรับเอ่อ เอฟ ซี ของแม่ครูหรือว่าเอ่อหลายๆช่องเนาะค่ะสามารถเนาะค่ะเอ่อสำหรับ
เขียนของลูกไว้นำนะ หกค่ะ
ผู้ที่อยู่ภาคใต้เนาะค่ะเพิ่นจะเรียนทางค่ะ
แล้วก็ย่อองค์ลง ตีลังกาหน้าตีลังกาหลัง
สองคู่นี่ สองตัวนี่สามารถไปทางขาได้เลยค่ะ
ขาไปเลย
อืม
ค่ะเอาไปทางขาได้เลยคือเอ่อเขาก็จะจับบ่รู้ว่าเพิ่นเล่นแบบใดเพิ่นจะเอื้อนทางขาเนาะค่ะเพิ่นจะมาขอแม่ครูประจำเนาะค่ะแม่ครูก็ให้งวดที่แล้วแม่ครูให้ไปอยู่ที่แปดกับหกเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ค่อนข้างหลายอยู่เนาะค่ะสำหรับเลขทางขาของเพิ่นเนาะค่ะถ้าเป็นบ้านเฮาอาจจะเป็นเลขวิ่งบ่เนาะค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้คือแม่ครูมั่นใจที่สุดคือแปดแล้วตอนนี้เพราะว่าสวยเนาะค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าสวยเพราะว่าเออเวลาเห็นภาพเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขเล่าเนาะค่ะเออเลขลาวกับเลขเลขไทยนี่จะเป็นเลขส่งเนาะค่ะลาวนี่บ่พลาดค่ะบ่พลาดถ้ายิ่งตีผู้ใดตีซอยแม่นๆเนาะค่ะคือจังใจบุญซอยตีมื้อนั้นนะคะใจบุญพารวยซอยตีเอ่อเลขออกศูนย์สองเนาะค่ะพากันตีได้ศูนย์ได้หกได้สี่เนาะค่ะได้สองออกเบิดเลยเนาะค่ะ
อืม
แล้วมาเถียงกันว่าศูนย์กับสองเขาสิเอาอันใดผู้หนึงเอาศูนย์ผู้หนึงเอาสองออกสองศูนย์ค่ะศูนย์สองออกตรงๆเนาะค่ะคือคือเพิ่นจะมาบอกลักษณะจังสันเนาะค่ะมันอยู่ที่ว่าเฮาจะตีถืกบ่เพิ่นให้เป็นปริศนามาแต่ละครั้งเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็ให้ลองทุกคนถ้ามีปริศนาลองเอาไปตีมึงเนาะค่ะเอาไปตีซอยกันเพราะว่ามี
อืม
เอฟ ซี หลายๆคนได้ฮอดสามตัวเด้ค่ะ
อืม
ได้ฮอดสามตัวคือจังเล่าหมู่บ้านนี่แหละค่ะเล่าหมู่บ้านนี่เพิ่นให้อยู่ที่เอ่อสี่แปดกับสองเก้าเนาะค่ะซึ่งค่ะผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของเอ่อปู่ดำสิฮู้เลยว่าลดหนึ่งแต้มเพิ่มหนึ่งแต้มเนาะค่ะท่านเจ้าก็ถือสามแปดกับสองแปดเนาะค่ะงวดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ถ้าผู้ใดเป็นอัน เอฟ ซี ของปู่ดำเนาะค่ะสิฮู้ว่าเลขของปู่ดำเพิ่มหรือลดหนึ่งแต้มเนาะค่ะแต่ปกติแล้ว เลขปู่ดำสิมีเปลี่ยนแต่เลขเก้าเด้แต่งวดวังหันนี่จังไดเลขหนึ่งไปเปลี่ยนเป็นเลขเจ็ดอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกเนาะค่ะเพิ่นได้สามตัวก็เลยว่าป้าคือเก่งแท้หั่นดอกแม่ครูตีบ่เป็นแม่ครูก็บ่ได้ดอกค่ะได้แต่โค้งสุดท้ายที่เอ่อพ่อบ้านเพิ่นมาบอกเนาะค่ะแฟนมาบอกว่าเลขรถมอเตอร์ไซค์เฮาสี่หกเจ็ดเด้อว่าซั่น
อืม
แต่บ่ทันได้ได้ทะเบียนโอ้อันถ้าเปลี่ยนแต่เปลี่ยนป้ายก็สิบ่แม่นอันนี้บ่เท่าก็เลยได้พากันซื้อเนาะค่ะแต่ก็บ่ได้หลายค่ะได้พ่อค่าประตู <laughs> ค่ะ
อ่าบัดนี้ได้มือที่แน่ชัดไปแม่ครู่สำหรับมือที่เฮาสิไปส่งส่งตัวเลขนี่ล่ะเส้นส่งเอาเลขนี่ล่ะ
บ่ได้ เอ่อ แม่แม่ครู่ก็จะนัดหมายกับลูกศิษย์ลูกหาอีกคือเก่าคือเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นครู
ครับ
ก็เอ่อเพิ่นก็สิมาวันธรรมดาให้บ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าแม่ครู่แต่งแต่งเองบ่เป็นแม่ค่ะ
โอ้ เอาง่ายๆก็เป็นเสาร์อาทิตย์นั่นล่ะเนาะ
แม่นค่ะเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะสิสิได้เอ่อเฮ็ดอีกรอบนึงเนาะค่ะ
ครับผม ก็สิได้ตัวเลขจับคู่จับหยังมาเรียบร้อย
แม่นค่ะ
วันนี้ก็คือเอาแต่เลขหลักไปซังก่อน
ค่ะเอาเลขหลักแต่ว่าเด่นที่สุดคือแปดเด้อค่ะเด่นที่สุดสวยที่สุดเพิ่นบอกเนาะค่ะคือแปดงวดที่แล้วเพิ่นว่าสวยที่สุดคือหกเนาะค่ะก็บ่คิดว่ามันจะเป็นหกเจ็ดเนาะค่ะแต่เพิ่นก็ให้มาหกแปดเนาะค่ะ
อืม
แต่เลขของปู่ดำแม่ครู่จะบอกอยู่เสมอว่าให้ลดหรือเพิ่มหนึ่งแต้มแต่แม่ครู่บ่สามารถบอกได้ว่าสิลดคู่ใดจังซี่เห็นไหมค่ะถ้าเพิ่นบ่บอกปริศนาโดยที่ชัดเจนเนาะค่ะเอ่อแม่ครู่ก็จะบ่รู้แต่ว่าตัวของแม่ครู่เนี่ยแม่ครู่จะจับหลักออกมาแล้วมาลดแต้มเพิ่มแต้มเอาถ้าถ้าแม่ครู่จะเขียนให้ก็สิว่าหลายเนาะค่ะแต่ว่าในในกลุ่มก็บอกว่าเขียนมาโลดเนาะค่ะเขียนมาโลดสิเลือกเอาดอกเพิ่นมาจังซี่คันคู่ใดงามก็สิเลือกเอาเนาะค่ะแม่ครู่ก็จะเฮ็ดให้เพิ่นแบบนั้นเนาะค่ะแล้วก็จะเฮ็ดให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนอ่าจับคู่ให้ลดให้แล้วก็ให้จับเอาเลือกเอาเนาะค่ะสิสิสิได้ว่าเออแต่ว่าอย่าว่าหลายตัวเด้อค่ะค่ะแม่ครู่จับให้แล้วค่ะก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะสี่ไม่มาเหมือนเดิมเนาะค่ะสี่เพิ่นก็สิบ่มาคือเก่ากะค่ะผู้ใดมากเนาะค่ะค่ะผู้ใดผู้ใดมากสี่แม่ครู่ก็บ่ได้ว่าเด้อค่ะกะจัดก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าส่วนตัวของแม่ครู่แม่ครู่จะบ่เอาสี่เท่านั้นค่ะเพราะว่าแม่ครู่แบบหลายๆงวดเนาะค่ะหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเป็นปีสองปีที่ผ่านมาก็คือถ้าว่าไม่มาก็คือบ่มาอีหลีแม่ค่ะบ่แม่นตัดแต่สี่เด้อค่ะอันคือตัดแต่สี่แท้บ่แม่นเด้อค่ะเพิ่นเคยตัดสองก็เคยหนึ่งก็เคยหกก็เคยเก้าก็เคยเจ็ดก็เคยเนาะค่ะหลายงวดแต่ว่าเพิ่นมาดับอยู่แน่นอนนี่ก็คืองวดนี้เหลืออีกสองงวดเด้อค่ะงวดนี้กับงวดหน้าสี่เนาะค่ะ
ครับ ก็คือเดือนเมษาทั้งสองงวดเลย
แม่นค่ะ
ครับเดือนเมษาสองงวดก็คือตัดซีทิ้งไปเลย
คือคือสี่บ่มาค่ะ
ครับ
ก็ก็ก็ลองเอาไปเมืองเนาะค่ะ เอาไปเมืองว่าเพิ่นจะตัดบ่อยู่หรือตัดอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าส่วนตัวของแม่ครู่ไม่ซื้อแน่นอนค่ะ รับรองตัวแม่ครู่นี่ค่ะติดมาซีนี่ แม่นว่าสิเด่นปานใดก็บ่เอาค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะก็ชัดเจนนะครับสำหรับตัวเลขลักเอ่อต่องวดของแม่ครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็มารุ่นต่อเอ่อช่วงส่งแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังบ่รู้ว่าสิส่งเมื่อใด
ค่ะ
เนาะก็มีความชัดเจนจังไดนี่แม่ครู่ก็สิมา
ค่ะ จะมาบอก
อ่าให้ทายทำคลิปอีกที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าจังไดก็คลิปนี้สิรบกวนแม่ครู่เท่านี้เนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณแม่ครู่หลาย
ครับผมขอบคุณ
ๆ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี่ค่ะ